วันนี้ก็มาแล่นโต้ลมหนาวนะครับ อ้ายได้หกรอบแล้วดิ
เฮ้ย รอบ
<laughs> อ้ายได้หกรอบ บักเกม มึงอย่ามานั่น
สู้จะสู้กัน หมู่กันเป็นหมู่กัน
เกือบตายอยู่หนองนี่คือกัน สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับบิวอีกแล้วนะครับ กับช่อง Double B นะครับ ผู้ใดหันละกด Subscribe ก็กดให้ผมแน่เด้อครับ มื้อนี้นะครับ มาอยู่กับบิวนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้บิวกะสิมาแล่นออกกำลังกายนะครับ อยู่ริมหนองนะครับ อยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่หนองแถวบ้านนะครับ เขาเอิ้นว่าหนองสิมนะครับ แต่น้อยๆก็มาออกกำลังกายอยู่นี่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับ เป็นคลิปแรกของบิวนะครับ ในปี 64 นี่นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกของการออกกำลังกายของบิวเลยนะครับ ในรอบหลายเดือนนะครับ ซึ่งบิวห่างหายจากการออกกำลังกายไปโดนคักพี่น้อง โดนอีหลี ปกติบิวกะดำเนินรายการโดยภาษากลางนะครับ มื้อนี้บิวก็เลยแบบว่าอยากใช้ภาษาอีสานในการดำเนินรายการสักคลิปหนึ่งนะครับ หรืออาจจะดำเนินรายการไปหลายๆคลิปเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่อีสานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสใช้ภาษาอีสานในการดำเนินรายการหลายๆคลิปนะครับ มื้อนี้ก็มาแล่นกับน้องเกมนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง บรรยากาศดีคัก นี่ครับ หนองนี่ก็เป็นหนองสิมนะครับ หนองสิมบ้านเฮาก็อยู่หลังบ้านบิวเองนะครับ ซึ่งเฮือนบิวนี่ก็สิอยู่ติดกับท่งไฮ่ท่งนา อยู่ติดกับหนองนะครับ ซึ่งมีสองหนอง มีหนองสิมกับหนองอาลางนะครับ ซึ่งเป็นหนองที่เก็บน้ำนะครับ สำหรับหมู่บ้านของบิวนะครับพี่น้อง หมู่บ้านบิวก็มีชื่อว่าหมู่บ้านเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่บ่แม่นอยู่จังหวัดเชียงใหม่เด้พี่น้อง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อำเภอโพธิ์ชัยครับผม เนี่ย วันนี้ก็มาแล่นโต้ลมหนาวนะครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยหนาวแล้วล่ะพี่น้อง ก็บรรยากาศแบบว่ากำลังดีนะครับ ลมพัดวอยๆนะครับพี่น้อง ก็มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศนะครับ ดีๆนะครับ ก็มักคักพี่น้อง ไปอยู่บ้านนะครับ โดนๆได้มาเทื่อ พอได้ไปเรียนกรุงเทพฯแล้วก็บ่ค่อยได้กลับมานะครับ ซึ่งก็มาแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สถานการณ์โควิด ตอนแรกก็ว่าสิกลับกรุงเทพฯแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็ประกาศเป็นพื้นที่สีแดง ก็เลยบ่ได้กลับไปนะครับ ก็เลยรอให้มันถิ่มช่วงจักหน่อยนะครับ สำหรับสถานการณ์โควิดนะครับ มื้อนี้นะครับก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ สำหรับในสมัยอยู่ประถมมัธยมนะครับ ก็รู้สึกคิดฮอดนะครับ ซึ่งเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นหนองอาลางนะครับพี่น้อง อันนี้หนองสิมครับ นี่หนองสิมบิวแลนอ้อมหนองสิมนะครับ นี่หนองอาลางครับ เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศนะครับ ดีๆ ให้พี่น้องไปได้เบิ่งครับ มักสิงสิกัดกับเขาเตะ
บ่เบิ่งใส่เลยวะ
เขาสู้กันวะ อย่า
หยุดหยุด
<laughs>
ย่างไป
สู้กันแล้วพี่น้อง มาสิสู้กัน สู้จะสู้กัน
หมู่กันเป็นหมู่กัน
ไปไปไปสิงไป
สิง
สิงมักเขาเตะสิง มักสิงสิสู้กัน ไปหั่นไปไปไป สิงไปไป
หาสิง
แลน นี่ครับก็เป็นน้องเกมนะครับ โอ้ยสวนมาแลนนะครับ มันอยากลดความอ้วนครับพี่น้อง มันอ้วนหลาย นะครับ มื้อนี้ว่าสิแล่นจัก10รอบนะพี่น้อง
โอ้ยอันนี้หันแต่แลนอยู่
ผมก็ได้รอบเดียวครับพี่น้อง ผมท่านละแล่นซ้ำ ที่แต่บักเกมมันแล่นผู้เดียว นะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็สิมาบอกว่า หนองนี่ก็เคยบักเกมเคยจมน้ำเด้อพี่น้อง เกือบตายนะครับ ตอนนั้น อยู่ประถมเนี่ยพี่น้อง ผมประมาณป.5นี่ล่ะบักเกมก็ประมาณป.ใดวะ บ่ป.2กับป.3ผมก็ลืมละ ตอนเด็กน้อยอยู่กับมะลัก ตอนนั้นมาเลี้ยงควายนะครับ ควายก็คือควายนะครับ พี่น้องบ่แม่นอันนั้นเด้อ ควายนี่ก็คือควายนะครับ ภาษากลางนะครับภาษาอีสานก็เอิ้นควายนะครับ มาเลี้ยงควายให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะครับ ก็เลยชวนกันเล่นน้ำบัดทีนี้ ชวนกันเล่นน้ำตัวเห็นน้ำเบิ่งมันก็เป็นตาเล่นดีพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่น ก็เป็นตาเล่นดีครับ ก็เลยชวนกันเล่นน้ำลงไปบัดนี้ ช่วงนั้นก็น้ำหน้าแล้งเนาะพี่น้องน้ำตื้นๆนึกว่าช่วงกลางๆมันสิ บ่เลิกซะแล้ว อ้ายกับน้องก็พากันลงไปตัวเอาควายลงไปนำเนาะ ถือว่าให้ควายเล่นน้ำพร้อมนะครับ ก็เลยพากันลงไปบัดนี้ พอลงไปแล้วก็ย่างไปย่างไป มันบ่เลิกดอกว่าซั่น บ่เลิกก็ย่างไปว่าสิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเห็นน้ำตื้นๆก็เลยว่าสิ พากันย่างข้ามไปนะครับอ้ายกับน้องก็จูงควายไปย่างไปย่างไปควายมันก็แล่นนำหน้าเนาะพี่น้องก็เลย ให้ควายไปบัดนี้ย่างไปย่างไปย่างไปบัดนี้พอไปฮอดหม้องกลางๆแหน่จักหน่อย บักเกมสิจมน้ำพี่น้องผมก็สิ <laughs> ตายแล้วบ่ตายแล้วบัดนี้ก็ว่ายเอาว่ายเอาบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดทีนี้ ผมก็เลยพยายามว่ายขึ้นให้มันไปก่อนน้อง หันมาเบิ่งน้อง น้องก็สิจม ผมก็สิจม เพราะผมก็เลยพยายามว่ายนะครับ ว่ายไปบัดนี้ เหยียบพื้นได้พอดีปึ๊บ เห็นบักเกมอยู่ตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่กลางน้ำแหมพี่น้อง โอ้ ตะลิโตนมันคิดเห็นยามใดก็ โอ้ บ่น่าสิพาน้องมาเล่นแหมครับ เอ้า บัดทีนี้มันก็ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เนาะ บักเกมมันก็เตี้ยๆเนาะแต่กี้ บัดทีนี้ความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่พี่น้อง ควายที่บักเกมมันจูงมานั่น ควายที่บักเกมโตมันจูงมานั่น มากับมันน่ะ มันสิอยากแคะแหน่จักหน่อยแหมพี่น้อง มันสิแบบว่าอยากหนีเราจักหน่อย มันก็เลยแบบว่า มันแล่นขึ้นฝั่งบัดที บักเกมมันก็จับเชือกไว้เนาะ จับอั่นกกหลักมันไว้แหมพี่น้อง บัดนี้ก็เลย ควายมันก็เลยดึงขึ้น ดึงบักเกมขึ้นไปพอดี เกือบตายพี่น้อง มันก็ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง สิลงสิไปช่วยน้องจั่งใด ผลสุดท้ายควายช่วยชีวิตนะครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ จั่งใดล่ะ สิว่าจั่งใดล่ะ ถือว่ามันยังบ่ถึงฆาตเนาะพี่น้อง เกือบตายอยู่หนองนี้คือกัน ก็เลยแบบว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ ผมตั้งแต่ตอนนั้นผมก็บ่เคยพาน้องมาเล่นน้ำอยู่หนองอีกจักเทื่อ แต่ว่าก่อนหน้าเกือบจมน้ำเนี่ย ผมก็มาลักเล่นกันบักหลายเทื่อนะครับ สำหรับบ่ว่าสิเป็นหนองสิมหนองอะลาง ผมก็เล่นหมดซุหนองพี่น้อง เล่นจนแบบว่าเด็กน้อยเนาะ เห็นน้ำมันก็อยากลงจั่งซี้แหมครับ จั่งซั้นล่ะ นั่นก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับตอนเด็กน้อยนะครับ นอนคิดยามใดก็คิดหลิโตน ห่ามันตายตอนนั้นเราสิรู้สึกจั่งใด เราสิแบบสิเสียใจส่ำใดแหมพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นความผิดของบิวนำที่แบบว่าพาน้องลงอิหยังซี้แหมพี่น้อง ซึ่งมาเลี้ยงควายก็เลี้ยง ปกติก็เลี้ยงอยู่เทิงฝั่งนะครับ คิดจั่งใดจั่งอยากลงไปนำควายว่าซั้น <laughs> เลยเป็นอุทาหรณ์นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ทันละเคยเว้าสู่ไผฟังนะครับ ก็รู้แค่สองคนแหมพี่น้อง นั่นล่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เกือบจมน้ำตายนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมไปแล่นก่อนพี่น้องนะครับ ไป จำแล้วพี่น้องหม่องเล่นน้ำหม่องนี้นะครับ นี่ก็เคยมาสอนกุ้งสอนหยังอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ค่อยได้มาสอนแล้วครับ นะครับ เอาบรรยากาศนะครับ คิดฮอด คิดฮอดดิพี่น้อง คันยามมันคิดฮอด ยามเหนื่อยยามหยังก็คิดฮอดบ้านเนาะ นั่น หม้องนั้นก็สิเป็นเรือนผมนะครับ พู้น พู้นเรือนผม นี่ก็เป็นเรือนผมนะครับ อยู่ใกล้ๆ <laughs> นะครับ อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวผมไปแล่นก่อนครับ เดี๋ยวครบ 10 รอบ มาพ้อกันครับพี่น้อง จักรอบแล้วเกม
สี่รอบครับ
อ้ายได้หกรอบแล้วดิ
เฮ้ย หกรอบ
<laughs> อ้ายได้หกรอบ บักเกม มึงอย่ามานั่น อ้ายแล่นก่อนมึงอีก ไป เฮาไปแล่นต่อ 10 รอบมื้อนี้ ไป
10 รอบ
ไป โอเลี้ยงไป บักเป๋ วิ่งสู้โควิด เพิ่นว่า ไป ไม่หยุดเฮ็ดหยัง ครบแล้วเด้อพี่น้อง บ่แม่น 10 รอบเด้ครับ
20 รอบ
50 <laughs> ห้ารอบนะครับ ได้แค่ห้ารอบ บ่ไหวพี่น้อง
เดี๋ยวพี่หลอด
เดี๋ยวเก็บไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะ เออ มื้อลุ้นจากหกรอบ เจ็ดรอบ จนฮอด 10 รอบให้ได้นะครับ
พี่หลอดสิมาแล้ว เอาเนี้ย
ยามมื้อแลงก็สิ สองหนองนี่ก็มืด มืดดีพี่น้อง เป็นตาย้านครับ
น้องก็มีเมม
<laughs> เป็นตาย้านดีพี่น้อง คันมายามมื้อแลงนี่ เออ เพราะว่ามีผี ผีอยู่ในน้ำนะครับ ตอนเด็กน้อย พ่อใหญ่เว้าให้ฟัง <laughs> บ่อยากให้มาเล่นน้ำ ยามตอนน้อยๆ ก็มาลากเล่นกันดีๆ
เกือบตาย
นะครับ นั่นล่ะ ก็สิเว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง เกือบตาย เกือบพากันตายนะครับ
แต่ว่าควายซอยชีวิต
ควายซอยชีวิตนะครับ นะครับผม มื้อนี้กะพาพี่น้องมา เอ้า
เฮ้ย อย่า เฮ้ย
อย่า <laughs> เอาแล้วพี่น้องมาหั่น คือบ่กัดกันสู ไปเอามันมาไหมเกม
มา
<laughs> นั่นแหละครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศนะครับ แล่นสู้โควิดนะพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดอยู่บ้านเชียงใหม่ก็มาเก็บบรรยากาศแล่นอ้อมหนองได้นะครับ
เฮ้ย
เขาว่าไง วิ่งรอบหนองนะครับ นะครับผม ใครที่ติดตามผมอยู่ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ รู้เรื่องบ้างก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็เป็นคลิปสวัสดีปีใหม่คลิปแรกนะครับ วิ่งสู้โควิดนะครับ ก็มี topic เล็ก ๆ มา เล่าสู่กันฟังนะครับ ประสบการณ์ตอนเด็กๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ช่วยกดใครยังไม่กด Subscribe กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับผม
จริงจริงจริง
มื้อนี้กะ ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย